สวัสดีครับพบกับครูทีสอนคอมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคให้กับคุณครูนะครับในการทำปก ของ OBS จาก โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับวันนี้นะครับก็จะ ทำปกแบบง่ายๆนะครับ สำหรับใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับตัวอย่างเป็น เรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูก็ต้องไปหา รูปภาพครับจากอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตครับจากนั้นค้นหา พื้นหลังครับ ในที่นี้นะครับผมก็เจอรูปแล้วนะครับ รูปอาจจะไม่เกี่ยวกับภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วแต่คุณครูนะครับ ในที่นี้ผม ขอเลือกเป็น รูปนี้นะครับ ก็ทำการคลิกขวาครับบันทึกเป็น จากนั้นคุณครูก็เลือกไดรฟ์ที่จะเก็บ รูปนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น สอนออนไลน์นะครับ ระดับป .3 ถึงป .6 นะครับ ผมก็จะเก็บไว้ใน รูปประกอบอันนี้นะครับแล้วก็ทำการเซฟครับ เมื่อคุณครูได้รูปแล้วนะครับ เราก็จะทำการ แทรกรูปครับโดยคลิกที่คำว่าแทรกนะครับ แล้วคลิกที่รูปภาพนะครับจากอุปกรณ์นี้ครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราได้เซฟไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แทรกขึ้นมาครับ จากนั้นก็กดขยายให้เต็มรูปนะครับให้ขยายรูปให้เต็มสไลด์เลยนะครับ ให้เต็มสไลด์ครับ ก็ดูตัวอย่างจากด้านซ้ายมือได้นะครับถ้ามันล้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเราจะ มาทำด้านข้างตรงกลางนะครับตรงกลาง วิธีทำเราจะต้องทำให้มัน เป็นโปร่งใสนะครับตรงนี้คือเป็นที่โปร่งใสนะครับ เลือกที่แทรกครับแล้วก็เลือกที่รูปร่างนะครับ เลือกสี่เหลี่ยม ผืนผ้ามุมมนนะครับ จากนั้นก็ คลิกเมาส์ซ้ายค้างครับแล้วก็วาด รูปสี่เหลี่ยมมุมมนไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามัน มุมมันมนโค้งไปนะครับคุณครูก็ คลิกตรงจุดสีส้มนะครับจากนั้นก็คลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็เลื่อนมาทางด้านซ้ายครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการลบส่วน นะครับที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับ ให้คุณครูคลิกที่รูปภาพครับ จากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้ครับแล้วก็คลิกที่ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเลือกที่รูปแบบครับ เลือกที่ผสานรูปร่าง คลิกคำว่าลบส่วนครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็จะเพิ่มตัวหนังสือครับโดยการคลิกที่แทรกครับ จากนั้นเลือกคำว่าอักษรศิลป์ครับ แล้วก็เลือกแบบอักษรที่คุณครูชอบนะครับ ใส่ข้อความลงไปครับ ใส่ข้อความลงไปเลยนะครับ เรียนออนไลน์ วิชา ภาษาไทย นะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับให้คุณครูไปหาโหลดเอาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ ต่อไปครับเราจะ เอารูปของเรานะครับหรือว่าวิดีโอของเราใส่ ตรงไหนนะครับก็แล้วแต่คุณครูนะครับ โดยที่ในที่นี้นะครับผมจะ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกที่แทรกครับ จากนั้นเลือกรูปร่างครับ เลือกวงรีนะครับ กดปุ่มชิปค้างไว้ครับให้ วงรี นะครับเป็น กลมๆแบบนี้นะครับถ้าเรากดชิปค้างไว้ วงรีก็จะเป็น วงกลมนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็จะเอา ไว้ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับผมก็จะคลิกที่รูปเหมือนเดิมครับจากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้ครับ แล้วคลิกที่ รูปวงกลมครับ เลือกที่รูปแบบครับ จากนั้นเลือกที่ผสานรูปร่าง ลบส่วนครับ ป้ายชื่อนะครับป้ายชื่อเราก็ทำการแทรกรูปภาพขึ้นมานะครับ แทรกรูปภาพขึ้นมาคุณครูก็ไปหาโหลดได้ตาม ที่คุณครูชอบเลยนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับ ขอเลือกเป็นอันนี้เนาะ จากนั้นก็ปรับขนาดครับปรับขนาดให้เรียบร้อยครับ นำมาวางไว้ครับ กรอบนะครับกรอบตรงนี้ คุณครูก็ใช้ ที่แทรกครับแล้วก็รูปร่างนะครับ เลือก วงรีเหมือนเดิมครับ จากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้ครับ ให้วงรีนะครับ เลือกรูปแบบครับเลือกรูปแบบเป็นแบบ โปร่งใสแบบนี้นะครับเป็นแบบ ข้างในสีขาวครับ จากนั้นก็เลือก ที่คำว่าเติมสีรูปร่างเป็น ไม่เติมนะครับไม่เติม ก็จะสังเกตเห็นว่า รูปวงรีนะครับ รูปวงกลมของเราเนี่ย ก็จะเป็นแบบโปร่งใสนะครับทะลุ ถึงข้างหลังนู่นเลยนะครับ กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับเพื่อ ให้รักษาสัดส่วนของวงกลมเอาไว้ครับ จากนั้นไปเลือกที่ รูปแบบนะครับ สีของ รูปร่างนะครับ เส้นกรอบของรูปร่างนะครับคุณครูจะเอาสีไหนก็ สามารถเลือกได้ตามที่ชอบเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกสีน้ำตาลนะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดครับความหนาครับ ปรับความหนาเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับ6นะครับ เราก็จะได้ กรอบรอบๆวงรีแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ทำการกด ที่กรอบนะครับของตัวอักษรนะครับเรียนออนไลน์ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ครับ เราจะทำการคัดลอกตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อเราครับ ลดขนาดตัวหนังสือให้ พอดีกับกรอบข้างล่างนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็จะ คุมเลือกทั้งหมดนะครับคุมเลือกทั้งหมดครับ คุมเลือกทั้งหมดนะครับหรือกด Ctrl A ก็ได้นะครับ จะเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นคลิกตรงเส้นครับเส้นกรอบตรงไหนก็ได้ครับ แล้ว คลิกขวาครับ กดเลือกบันทึกเป็นภาพนะครับ จากนั้นก็ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเป็น ไฟล์ที่เรา ต้องการจะเซฟนะครับชื่อไฟล์ เลือกชนิดของไฟล์เป็นแบบ PNG นะครับ คลิกเมาส์ตรง ข้างบนนะครับแล้วก็เลื่อน ลงมาเลือกที่ PNG ครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ เราก็จะได้ รูปภาพเหมือนในตัวอย่างนะครับ ผมจะเปลี่ยนภาพให้ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนภาพ ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ ที่เราทำไปเมื่อกี้คืออันนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนภาพนะครับ ตกลง ขนาดมันไม่พอดีกับกรอบก็คุณครูก็ปรับได้นะครับ ปรับให้มันพอดีกับกรอบนะครับ ปรับรูปให้อยู่ ให้มันพอดีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้ กรอบสวยๆมาใช้ในการ เรียนการสอน ออนไลน์ของเราแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ ในคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้พวกท่านอีกต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ